เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Honda City ครับ City ปี ศูนย์สาม ขายถูกๆที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เอามาขี่ใช้งานกันแดดกันฝนได้สบาย รูปลักษณ์สวยงาม สีมีตำหนิที่กันชนหน้าเนี่ยนะครับ มีด้านๆบ้างนะครับ นอกนั้นยังสวยเงางาม สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบยังไงฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีหมายเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ กับรถราคาย่อมเยาตามนี้ครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครื่องดีนะครับ แต่มีรอบสวิงบ้าง รอบสวิงบ้างบางเวลาครับ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ใช้ขับทางไกลได้ ใช้งานได้ปกติ แอร์เย็น เล่มครบ ภาษีหกหก ภายในยังสะอาด เบาะผ้าเดิมโรงงาน ไม่ขาดไม่ยุบครับ เกียร์ออโต้ เครื่องเล่นเสียงจอสัมผัส กระจกไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ตัดแผงลายไม้ด้วย สวยหรู สไตล์ วี ไอ พี ภายนอกก็มีแค่กันชนหน้าครับที่มีตำหนิ นอกนั้นก็สวยสมบูรณ์ พิกัดดูรถอยู่สายห้า นครปฐมนะครับ สนใจใส่ตรงเข้าไปได้ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ